สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ อยู่กับคุณครูภูมินะ ฟิสิกส์ครูภูมินะครับ ฟิสิกส์เท่ากับไม่ต้องพยายามครับผม วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนักเรียนเกี่ยวกับการทำ portfolio นะครับ แฟ้มสะสมผลงานนะ เพื่อเข้ารับการคัดเลือก เข้ามหาวิทยาลัยนั่นแหละนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์แล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏอื่นๆนะครับ ที่อื่นมหาลัยอื่นๆนะ ที่เขารับ portfolio นะครับ ประจำปี 2565 ครับผม นี่นะครับ คุณสมบัติของผู้สมัครก็คืออยู่ม.6 ครับ หรือเทียบเท่านะ มีผลกำลังศึกษานะครับมีผลการเรียนเฉลี่ยสะสม 5 ภาคเรียนนะครับ ร่างกายแข็งแรงไม่เป็นวัณโรคนู่นนี่นั่นนะครับ ไม่ติดยาเสพติด พิษสุราเรื้อรังนะครับ มีคุณสมบัติเฉพาะด้านวิชาการคุณธรรมจริยธรรมอื่นๆนะครับ ที่ประจักษ์และบำเพ็ญประโยชน์อุทิศตนเพื่อส่วนรวมนะครับ ผู้สมัครต้องจัดทำแฟ้มสะสมผลงาน portfolio ตามแบบฟอร์มที่มหาวิทยาลัยกำหนดให้นะครับ โดยแฟ้มสะสมผลงานต้องแสดงถึงตัวตนของผู้สมัครที่มีความรู้ ความสามารถทักษะ การเข้าร่วมกิจกรรม ตลอดจนรางวัลที่ได้รับมีความสอดคล้องกับสาขาวิชาที่สมัครนะครับผม จัดเอกสารแนะนำตัวเอง portfolio เนี่ยไม่เกิน 12 หน้ากระดาษนะครับ นักเรียนครับ ไม่เกิน 12 หน้านะครับ แนะนำว่าอย่าเกินนะครับ กระดาษ A4 นะ ประกอบด้วย อันนี้นะครับ ปกหน้าคำนำสารบัญปกหลัง อันนี้ไม่นับนะครับ ก็คืออย่างเช่นเรามีเนื้อหา 12 หน้าใช่ไหม ปกหน้า 13 คำนำ 14 สารบัญ 15 ปกหลัง 16 แบบนี้ได้นะครับ 16 หน้าแบบนี้ได้ เพราะว่าปกหน้าคำนำสารบัญปกหลังไม่นับรวมนะครับผม หน้าแรกนะครับก็จะเป็นประวัติส่วนตัวและประวัติการศึกษาครับ ผมนายภูมิพัฒน์ นราศรีเกิดวันที่นี่ พศนี่ ภูมิลำเนาเป็นคนประโคนชัย บ้านเลขที่อยู่นี่นู่นนี่นั่นจบการศึกษาชั้นป.6 ม.3 ม.6 นู่นนี่นั่นนะครับผม แล้วก็พิมพ์มาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แนบรูปดีครับ รูปรับวุฒิจบม.3 ก็ได้ป.6 ก็ได้นะครับ แนบลงไปด้วยนะครับผม เป็นอิสระนะครับเขาไม่ว่านะ แต่ว่าตามกรอบที่เขาวางไว้นะครับ ก็คือหน้าแรกก็จะเป็นเนื้อหาแรกก็จะเป็นประวัติส่วนตัวแล้วก็ประวัติการศึกษานะครับ หน้าแรกนะ แผ่นแรก แผ่นต่อมาครับ แผ่นที่ 2 ถึงแผ่นที่ 6 นะ แผ่นที่ 2 ถึงแผ่นที่ 6 นะครับ ก็จะเป็นผลงานด้านวิชาการที่เกี่ยวข้องไม่เกิน 5 รายการนะครับ เขาใช้คำว่าไม่เกิน 5 รายการนะครับ นักเรียนอย่าแบบฉันแข่งมาเยอะ ฉันแข่งมา 20 รายการ ใส่ 20 เลยนะครับ เขาบอกว่าไม่เกิน 5 รายการ เราก็เลือก 5 รายการที่เด็ดๆน่ะเอามาลงนะครับผม นะครับเขาไม่ได้บอกนะว่าปีไหนนะแต่เอามาเลยครับตอนม.3 ม.อะไรก็เอามาเลยครับม.3 เคยไปแข่งศิลปะหัตถกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือใส่ลงมาเลยครับนู่นนี่นั่น อันแรกก็เป็นเกียรติบัตร รูปที่2ก็จะเป็นรูปที่เราเข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็ เขียนอธิบายด้วยนะครับว่า ข้าพเจ้านายภูมิพัฒน์นาราศีได้ไปแข่งขันอะไรผลงาน ได้รับรางวัลเหรียญทอง อะไรก็ว่าไปนะครับอธิบายข้างล่างนะครับผม5หน้านะครับตอนนี้ได้6หน้าแล้วนะ หน้าแรกก็คือประวัติส่วนตัวแล้วก็ประวัติการศึกษานะครับหน้าที่2ถึงหน้าที่5หน้าที่2ถึงหน้าที่6ก็จะเป็นผลงานด้านวิชาการนะครับตอนนี้ได้6หน้าแล้วนะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับถัดไปนะครับเป็นผลงานด้านจิตอาสานะครับไม่เกิน5รายการ เราจะเห็นว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เนี่ยโฟกัสเน้นให้ความสำคัญเรื่องของจิตอาสามากๆนะครับการบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมสาธารณประโยชน์นะครับผม มีการเรอนิดนึง เรอให้ฟังเรอทักรักเธอนะครับอันนี้ไม่เกิน5รายการนะครับ1ผลงานต่อ1หน้ารวม5หน้านะครับนักเรียน1ผลงานต่อ1หน้าอย่างเช่น เข้าร่วมกิจกรรมวันแม่จิตอาสาเก็บขยะในงานอะไรก็ว่าไปนะครับ มีภาพประกอบนะ ไป จิตอาสาทำความสะอาดห้องน้ำวัด นะครับคุณครูอาจจะมีภาพคุณครูมีภาพเพื่อนๆด้วยนะครับนักเรียนถ้ามีภาพคนอื่นประกอบอ่ะ เขาจะเห็นว่าเราอ่ะไม่ได้สร้างภาพไงอย่างเช่นเรากวาดแล้วแบบมี background เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะดีมากนะครับผม นะครับมีเกียรติบัตรแนบด้วยก็จะดีมากนะครับ และแผ่นสุดท้ายนะครับแผ่นที่12เหตุผลที่อยากเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยนะครับหรือสาขานั้นๆ ความเรียงหนึ่งหน้านะครับอันนี้เขียนเรียงความนะครับนักเรียนนะ ก็ พิสูจน์อักษรดีๆนะครับการเขียนเรียงความก็ไปสอบถามคุณครูภาษาไทยนะครับหรือว่า ถามครูก็ได้นะครับผม เอามาให้ครูอ่านก็ได้นะครับและใช้วิธีการเย็บมุมบนซ้ายเท่านั้นนะครับนักเรียนไม่ต้องไปเข้าเล่มนะ ใช้วิธีการเย็บมุมบนซ้ายเท่านั้นนะครับ ทั้งนี้มหาวิทยาลัยงดรับแฟ้มสะสมผลงาน แฟ้มปกแข็งปกอ่อนนะครับเขาไม่รับนะนักเรียนไม่ต้องไปแบบโชว์พาวนะไม่ต้องนะครับ นะ ส่วนรูปแบบของการทำอันนี้เขาไม่ได้กำหนดนะครับเราทำได้อิสระเลยนะบางคนจะแบบ ใช้ Word ธรรมดาน่ะรูปภาพแล้วก็อธิบายแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับบางคนจะแบบโอ้โห Photoshop ก็เรื่องของคุณนะครับได้เหมือนกันแต่ เย็บมุมส่งนะครับ ผู้สมัครต้องนำส่งแฟ้มสะสมผลงานในวันที่สมัคร สมัครได้1สาขาเท่านั้นนะครับ กรณีผู้สมัครคณะครุศาสตร์บัณฑิตต้องสอบวัดแววความเป็นครูนะครับ ซึ่งคุณครูเนี่ย ส่งข้อสอบวัดแววให้แล้วนะ ไปอ่านด้วยนะครับ และ เข้ารับการสอบสัมภาษณ์ตามวันเวลาที่มหาวิทยาลัยกำหนดครับ เดี๋ยว EP ที่ 3 นะครับ จะบอก ขั้นตอนในเรื่องของการสอบสัมภาษณ์ การพูด การเตรียมตัวต้องทำอะไรบ้างนะครับผม ส่วนพยาบาลนะครับต้อง เสียงหมาเห่า วัดสอบความสามารถทางวิชาชีพนะครับ ประเมินสุขภาพจิตสัมภาษณ์ บลาบลาบลานะครับผม นี่ก็เป็น ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับการทำ portfolio นะครับผม แนะนำว่า เมื่อเราทำเสร็จปั๊บเนี่ย ให้เพื่อนๆ ให้คุณครูก็ได้นะครับ พิสูจน์อักษร แล้วก็เสนอแนะนะครับ อย่าแอบทำนะ และแนะนำว่าให้เริ่มทำได้แล้วครับ อย่าลีลานะครับ ส่วนรูปภาพกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น จิตอาสาช่วยคุณครูภูมิขนทรายเห็นได้ไหมจำได้ไหมครับ ขนทรายทำสนามวอลเลย์บอลชายหาด อันนั้นก็จิตอาสานะครับ รูปภาพในเพจโรงเรียนเยอะมากไปหาคนดูนะครับ มีรูปของเราเต็มเลย แล้วก็รูปที่เราเป็นสภานักเรียนน่ะ นู่นนี่นั่นนะครับ ก็นำมาใช้ได้นะครับผม ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ และหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ฟิสิกส์เท่ากับไม่ต้องพยายาม ฟิสิกส์ครูภูมินะ บ๊ายบาย โสดครับ เอา เอา Bandicam เอาให้ถึง8วิ55โอเค